เบื่อไหมครับ กับอาชีพเสริมเดิมๆ อย่างการขับรถส่งอาหาร หรือขายของออนไลน์แบบทั่วๆไป ถ้าคุณกำลังมองหาอะไรที่แปลกใหม่ ท้าทาย และอาจจะแปลกในสายตาคนอื่น แต่กลับสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้เราได้รวบรวม เจ็ด อาชีพเสริมสุดแปลก ที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่าทำเงินได้มหาศาล มาให้แล้ว เตรียมเปิดโลกทัศน์ของคุณได้เลย เพราะบางทีหนึ่งในอาชีพเหล่านี้อาจจะเหมาะกับคุณก็ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย นักประดาน้ำ งมลูกกอล์ฟ Golf Ball Diver มันคืออะไร ใช่ครับ คุณอ่านไม่ผิด อาชีพนี้คือการสวมชุดดำน้ำและกระโดดลงไปในบ่อน้ำตามสนามกอล์ฟเพื่องมลูกกอล์ฟที่นักกอล์ฟตีพลาดตกลงไป ทำเงินได้ยังไง ในสนามกอล์ฟมีลูกกอล์ฟหายไปในบ่อน้ำหลายร้อยหรือหลายพันลูกทุกวัน นักงมลูกกอล์ฟจะรวบรวมลูกเหล่านี้นำมาทำความสะอาด คัดเกรด และขายต่อเป็นลูกกอล์ฟมือสอง ซึ่งมีตลาดรองรับขนาดใหญ่มาก ในต่างประเทศ อาชีพนี้สามารถสร้างรายได้สูงถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สามจุดหก ล้านบาทเลยทีเดียว คุณก็ทำได้ ถ้าคุณมีทักษะการดำน้ำ Scuba Diving และไม่กลัวน้ำขุ่นๆ นี่คือการล่าขุมทรัพย์ที่ทำเงินได้จริง ลองติดต่อสนามกอล์ฟใกล้บ้านคุณเพื่อทำข้อตกลงดูสิ เพื่อนเจ้าสาว เพื่อนเจ้าบ่าวมืออาชีพ Professional Bridesmaid Groomman มันคืออะไร ในวันสำคัญที่สุดของชีวิตคู่บ่าวสาว บางคู่อาจมีเพื่อนไม่พอดีกับจำนวนที่ต้องการ หรืออาจต้องการมืออาชีพ มาช่วยจัดการความวุ่นวายในงาน แต่งตัวสวยๆ ยืนข้างๆ ถือช่อดอกไม้ และช่วยประสานงานให้ทุกอย่างราบรื่น ทำเงินได้ยังไง นี่คืองานบริการทางอารมณ์ และการจัดการ คุณไม่ได้ไปแค่ยืนสวยๆ แต่ต้องช่วยเจ้าสาวจัดการชุด แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า และเป็นกำลังใจให้ตลอดงาน ค่าจ้างสำหรับงานนี้อาจอยู่ระหว่าง สามร้อย ดอลลาร์ ถึง สองพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งงานแต่งงาน ประมาณ หมื่นถึง เจ็ดหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบ คุณก็ทำได้ ถ้าคุณเป็นคนเข้ากับคนง่าย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง มีมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยม และรักการไปงานแต่งงาน นี่อาจจะเป็นอาชีพเสริมที่สนุก และทำเงินได้ดีที่สุดสำหรับคุณ สาม. นักต่อคิวมืออาชีพ Professional Line Stander มันคืออะไร ในยุคที่ของ Limited Edition อย่าง iPhone รุ่นใหม่ ตั๋วคอนเสิร์ตศิลปินดัง หรือรองเท้าผ้าใบหายากออกวางจำหน่าย คนที่อยากได้แต่ไม่อยากเสียเวลายืนต่อคิวเป็นวันๆ ยอมจ่ายเงินจ้างคนไปต่อคิวแทน ทำเงินได้ยังไง คุณแค่ต้องเอาตัวเองไปยืนรอในคิว อาจจะข้ามคืนหรือเป็นวัน และเมื่อถึงคิว ก็ให้ลูกค้าตัวจริงเข้ามาสลับตัว หรือคุณซื้อของนั้นให้เลย ค่าจ้างคิดเป็นรายชั่วโมง ซึ่งอาจสูงถึง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย บาท ยิ่งคิวยาว ยิ่งหายาก ยิ่งได้เงินเยอะ คุณก็ทำได้ แค่คุณมีความอดทนสูง พก power bank ให้พร้อม และรู้ข่าวสารวงในว่าจะมีการเปิดตัวสินค้าอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ สี่. ผู้จัดการส่วนตัว สัตว์เลี้ยง Pet Influencer Manager มันคืออะไร ยุคนี้แค่คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่พอ สัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขหรือแมว Pet Influencer ก็ดังและทำเงินได้มหาศาลเช่นกัน เช่น Jiffpom Nala Cat อาชีพนี้คือการปั้นและบริหารจัดการสัตว์เลี้ยงของคุณให้กลายเป็นดาวเด่นในโลกโซเชียล ทำเงินได้ยังไง เมื่อสัตว์เลี้ยงของคุณมีผู้ติดตามจำนวนมาก แบรนด์ต่างๆ ทั้งอาหารสัตว์ ของเล่น หรือแม้แต่แบรนด์ที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็พร้อมจะจ่ายเงินค่าสปอนเซอร์โพสต์ ค่ารีวิวสินค้า หรือจ้างไปออกงานอีเวนต์ รายได้อาจเริ่มต้นที่หลักพันบาทต่อโพสต์ ไปจนถึงหลักแสน หรือหลักล้านสำหรับซูเปอร์สตาร์สี่ขา คุณก็ทำได้ ถ้าคุณมีสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก มีคาแรคเตอร์ชัดเจน และคุณเองก็มีทักษะในการถ่ายภาพวิดีโอ และการตลาดโซเชียลมีเดีย ลองเปิดเพจให้เจ้านายของคุณวันนี้เลย ห้า. ศิลปิน เอ เอส เอ็ม อาร์ มันคืออะไร เอ เอส เอ็ม อาร์ Autonomous Sensory Meridian Response คือปฏิกิริยาตอบสนองต่อเสียงที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เช่น เสียงกระซิบ เสียงเคาะ เสียงตัดกระดาษ อาชีพนี้คือการสร้างคอนเทนต์วิดีโอหรือเสียงที่เน้นเสียงเหล่านี้โดยเฉพาะ ทำเงินได้ยังไง หลายคนมองว่าแปลก แต่ช่อง เอ เอส เอ็ม อาร์ บน YouTube หรือ Twitch มีคนติดตามหลายสิบล้านคน รายได้มหาศาลมาจากค่าโฆษณา YouTube การสนับสนุนจากแฟนๆ Donations หรือการรับสปอนเซอร์สินค้าที่เข้ากับธีม เช่น ไมโครโฟน เครื่องสำอาง คุณก็ทำได้ ถ้าคุณเป็นคนมีเสียงที่น่าฟัง มีความคิดสร้างสรรค์ในการหาเสียงแปลกใหม่มานำเสนอ และมีไมโครโฟนคุณภาพดีสักตัว คุณก็สามารถเป็นศิลปิน เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่ช่วยให้คนนอนหลับฝันดี และรับเงินเข้ากระเป๋าได้ หก. นักกอดบำบัด Professional Cuddler มันคืออะไร นี่คืออาชีพที่ให้บริการการกอดแบบมืออาชีพ โดยเน้นย้ำว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ Platonic แต่เป็นการบำบัดทางจิตใจ ให้ความอบอุ่น ความปลอดภัย และการปลอบประโลมแก่ผู้ที่รู้สึกโดดเดี่ยวหรือเครียด ทำเงินได้ยังไง ผู้ให้บริการที่ผ่านการรับรอง และทำงานบนแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ สามารถคิดค่าบริการเป็นรายชั่วโมง โดยมีอัตราสูงถึง หกสิบ ถึง ร้อย ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ประมาณ สองพันสองร้อย ถึง สามพันหกร้อย บาท เพื่อแลกกับการพูดคุย และการสัมผัสที่อบอุ่นภายใต้กฎกติกาที่เข้มงวด คุณก็ทำได้ ถ้าคุณเป็นคนที่อบอุ่น เข้าใจผู้อื่น รู้จักการวางตัว และเคารพขอบเขตของผู้อื่นอย่างเคร่งครัด อาชีพนี้อาจเป็นช่องทางในการช่วยเหลือผู้คน และสร้างรายได้ไปพร้อมกัน หมายเหตุ อาชีพนี้มีความละเอียดอ่อนสูง และอาจต้องมีการรับรองในบางพื้นที่ เจ็ด. นักขายสินค้าดิจิทัลเฉพาะกลุ่มสุดๆ Niche Digital Product Seller มันคืออะไร ทุกคนรู้จักการขายของออนไลน์ แต่แทนที่จะขายของที่จับต้องได้ คุณกลับขายไฟล์ดิจิทัลที่ดาวน์โหลดได้ แต่ต้องเป็นไฟล์ที่เฉพาะกลุ่ม niche มาก ๆ เช่น แผนที่สำหรับนักเล่นเกม Dungeons and Dragons ไฟล์ตาราง Excel สูตรสำเร็จสำหรับธุรกิจร้านอาหาร หรือเทมเพลต Planner สำหรับสายมูเตลู ทำเงินได้ยังไง คุณสร้างมันแค่ครั้งเดียว แต่สามารถขายมันได้ตลอดไป นี่คือสุดยอดแห่ง Passive Income แพลตฟอร์มอย่าง Etsy หรือ Gumroad เต็มไปด้วยร้านค้าที่ขายไฟล์แปลก ๆ เหล่านี้ แต่สร้างรายได้หลายแสนบาทต่อเดือน คุณก็ทำได้ ลองคิดดูว่าคุณมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอะไรที่คนอื่นไม่มี คุณสามารถสร้างเทมเพลต อีบุ๊กหรือไฟล์อะไรที่ช่วยแก้ปัญหาให้คนกลุ่มเล็กๆ แต่มีความต้องการสูงได้หรือไม่ โลกนี้ยังมีช่องว่างในการสร้างรายได้อีกมากมาย ซ่อนอยู่ในมุมที่เราคาดไม่ถึง อาชีพเสริมไม่จำเป็นต้องน่าเบื่อหรือเหมือนใคร ขอแค่คุณมองเห็นปัญหาหรือความต้องการที่คนอื่นมองข้าม และกล้าที่จะเสนอทางแก้ที่แปลกใหม่ คุณก็อาจจะค้นพบขุมทรัพย์ที่รอคุณอยู่ก็เป็นได้ ฝากกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ